ฟังท่านประธาน ได้พูดเรื่องยาเสพติดเป็นครั้งที่สองบนบัลลังก์อันทรงเกียรติ ของก็ขึ้นครับ ท่านพูดตรงประเด็น ผมมีโอกาสไปเป็นผู้ช่วยหาเสียง อบจนี่แหละครับ ไปที่นครพนมสามเวทีมาบึงกาฬ หนองคายสองเวทีโพนพิสัยท่าบ่อไปมหาสารคามสามเวที ปัญหาที่ประชาชนสะท้อนที่เขาสนใจอยากจะให้ ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะรัฐบาล ไม่ว่าส่วนกลางส่วนท้องถิ่นแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือปัญหา ยาเสพติดยาบ้า ตรงกันเลยครับ ผมไม่พูดที่นครพนมว่าที่นครพนมไม่มียาเสพติด ไม่มียาบ้าแล้วดีใจด้วย ผมถามว่าทำไมไม่มี ก็เอาไปขายบึงกาฬหมดแล้ว ผมยิงคำถามเดียวกันที่บึงกาฬบอกบึงกาฬเบิดแล้ว เอาไปขายหนองคายเบิดแล้วไปถามหนองคายก็บอกเอาไปขายสารคามไปขอนแก่นบ้านผม มีปัญหาสามเม็ดร้อยห้าเม็ดร้อยคือยาบ้า ผมพูดปรึกษากับประชาชนซึ่งเขาพอใจเหมือนผมพอใจฟังท่านประธานวันนี้ ผมบอกว่า ถ้ายาเสพติดสามคนสี่คนต่อไปนี้ไม่รู้เรื่องว่ามียาเสพติดใครค้าใครขาย ไม่มีแมวตัวไหนรู้หรอกครับ นี่ยังไม่ถึงหมานะครับ หนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมหาดไทย สองผู้การตำรวจสามผู้การทหารและฝ่ายประสานงานปราบปรามยาเสพติด ถ้าคนเหล่านี้ไม่รู้ไม่มีไก่ตัวไหนรู้ ประชาชนปรบมือครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ท่านบอกว่าต้องเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้ตาบอดหมด ไม่เห็นเขาค้าขายไม่รู้ว่าลูกหลานตัวเองติดยาบ้าพัฒนาเป็นยาไอซ์ครับ ผมเห็นใจรองเลขาซึ่งจะเกษียณไวๆเนี่ย ต่ออายุได้ไหมครับวันนี้ ต่ออายุให้ท่านเป็นเพราะท่านรับราชการทั้งชีวิตปราบยาเสพติดไม่ได้ พวกผมเป็นผู้แทนหลายสมัยก็ปราบยาเสพติดไม่ได้ เพื่อนผมวิทยาแก้วพลใดเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขโก้หรูปราบยาเสพติดไม่ได้ ท่านครับ ผมปราศัยกับพี่น้องบอกว่า สมัยก่อนสมัยหนึ่งนายกรัฐมนตรีที่ปราบยาเสพติดจับได้สองโมงเช้าบ่ายสองส่งวัด ไม่ต้องสวดชยันโต ยะถาไม่ต้อง เขาปรบมือครับ เพราะเราไม่เอาจริงเอาจัง แน่นอนผู้ป่วยก็คือผู้ป่วยแต่ไอ้คนขายในผู้ใหญ่บ้านกำนัน สารวัตรกำนันอบตอบจนายอำเภอปลัดอำเภอตำรวจ ไม่รู้ไม่ไม่ได้หรอกครับ ตำรวจบอกผมเฮ็ดบ่ได้ผมทำไม่ได้เพราะเจ้านายมันขาย นี่ต้องเปิดโปงในที่ประชุมสภาแห่งนี้ครับ ผมดีใจนะครับไม่ใช่ว่าโยนความผิดให้ใคร วันนี้เราพูดเราให้กำลังใจกันแต่ต้องทำให้เป็นผลรัฐบาลบอกว่าอีกหกเดือนจะปราบยาเสพติดให้สิ้นซาก ผมจะรอดู ถ้าปราบไม่ได้พวกเราไม่ควรกลับมาเป็นผู้แทนราษฎร รัฐมนตรีไม่ควรกลับมาเป็นรัฐมนตรีประธานเองก็ไม่ควรกลับมาเป็นประธาน เพราะเราทำงานไม่สำเร็จลุล่วงนี่คืออนาคตของชาติครับ คนมีลูกถึงรู้ ผมมีลูกสามคนผมก้ำกลืน เรียนโรงเรียนดังๆรอบๆโรงเรียนเนี่ยทั้งนั้นสยามสแควร์ทั้งนั้น แล้วถามว่าผู้กำกับไปทำอะไรอยู่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อย่างไร ยิ่งลึกยิ่งเห็นยิ่งโรงเรียนดังระดับหนึ่งของประเทศยิ่งมีครับ มันอะไรอ่ะ แล้วจะปราบยาเสพติดยังไงได้ยินข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ผอ.โรงเรียนขายไส้เองอีก เราต้องตรวจเอาจริงเอาจังครับ วันนี้ขอให้พูดขอให้ท่านประธานพูดเป็นครั้งสุดท้ายเถอะครับ บนบัลลังก์นะครับถ้าครั้งต่อไปลงมาพูดเหมือนผมเลยข้างล่าง ล่อกันเรื่องยาเสพติดเนี่ย เพราะว่าปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาหัวใจของพี่น้องประชาชนถ้าแก้ไม่ได้เที่ยวหน้าไปหาเสียงจะว่ายังไงไม่ว่าพรรคการเมืองขวามือซ้ายมือเขาถามตอบไม่ได้เราเป็นหาสิแตกอย่างเป็นทำไมผู้แทนราษฎรโทษนะครับ วันนี้ให้กำลังใจท่านประธานซึ่งถอดหัวใจมาสองครั้งแล้ว หัวใจหนุมานออกมา หัวใจของพี่น้องประชาชนฝากไว้กับท่านประธานดีใจนะครับท่านตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยผมก็ติดตามท่าน จับได้สองโมงเช้าบ่ายสองส่งวัด เขาบอกว่าพ่อค้ายามันมันหักหลังกันเอง อย่างนี้ผมไม่ใช่ว่าจะให้ใช้วิธีการรุนแรงแต่ว่าพ่อค้ายามันไม่กลัวกฎหมาย เดี๋ยวนี้ไม่มีกฎหมายยอยักษ์มันหาย เงินที่ให้ไปไม่รู้ให้สีไหนบ้าง เห็นต่อหน้าต่อตาก็ไม่จับเพราะว่าผมส่งคุณทุกเดือน แล้วคุณจะมาจับอะไรผมล่ะ นี่แหละครับ ปัญหาของชาติบ้านเมืองจึงขออนุญาตมาเกือบไม่ทันผมไปงานศพเพื่อนเทพศิรินมาครับทยอยไปทยอยไปรุ่นผมก็ทุกวันครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านประธานจงเป็นผู้นำของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นิติบัญญัติของผู้แทนวุฒินำพาต่อสู้ยาเสพติดเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับนายกรัฐมนตรีและให้กำลังใจรองเลขาธิการพร้อมจะต่ออายุทางพฤตินัยให้ท่านวันนี้ในการทำงานปราบปรามยาเสพติดกับจากคนอีสานจากคนขอนแก่นจากคนนครศรีธรรมราชทุกที่ไม่บายไม่มียาบ้าไม่มี ผมว่าขอนแก่นบ้านผมห้าเม็ดร้อยที่นี่เท่าไหร่โอ้คือขายถือแค่ อยู่ดอนสามเม็ดร้อย มันมีทุกที่ไม่ใช่พูดเล่น ให้ขวัญกำลังใจเถอะครับ ให้ขวัญกำลังใจ ขอให้ยาเสพติดจงพินาศ เอาอนาคตเยาวชนของชาติคืนมา เอกราชทางยาเสพติดผมเสริมท่านประธานให้กลับคืนมาเพื่อให้ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธศาสนาเป็นเมืองที่นับถือศาสนาแบบท่านประธาน ทุกศาสนาไม่ต้องการให้มีเรื่องยาเสพติดขอให้มีความสำเร็จสำเร็จและสำเร็จขอให้รองเลขาธิการรักษาการจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอดิศรครับ ผมขอยืนยัน กับท่านอดิศรและสมาชิกว่า ประชาชนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องยาเสพติดครับเพราะเราเคยทำโพลครับ สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับทำโพลเมื่อปีสี่หกนะครับ บอกว่านโยบายอะไรที่ประชาชนชอบที่สุดที่รัฐบาลทำถ้าให้ผมเดาใจประชาชนผมนึกว่าจะชอบเรื่อง สามสิบบาทรักษาทุกโรค หรือจะชอบเรื่องกองทุนหมู่บ้านเพราะได้ฟรีๆ แต่ปรากฏสถิติเป็นอันดับหนึ่งของประชาชนทั่วประเทศที่เขาลงว่าเขาชอบที่สุดคือ นโยบายปราบปรามยาเสพติดไม่น่าเชื่อผมนึกว่าจะเป็นลำดับสามลำดับสี่ด้วยซ้ำไปแต่ประชาชนในหัวใจของประชาชนเขาบอกปราบปรามยาเสพติดนี่เขาชอบมาอันนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นคนทำโพลครับไม่ใช่โพลของใครนะครับ แล้วก็ยืนยันกับอดิศรอีกครั้งหนึ่งผมเคยไปหาเสียงตอนเลือกตั้งซ่อม ประชาชนบอกว่าท่านไม่ต้องมาหาเสียงครับ เพราะจะให้คะแนนอยู่แล้วบอกเอ๊ะทำไม เขาบอกเพราะท่านปราบยาเสพติดอย่างจริงจัง ฉันได้ลูกคืนมา ฉันเสียลูกแล้วกำลังจะเสียผัวอีกเพราะผัวก็มาด่า นะเขาเป็นครู ลูกติดยา ผัวเป็นตำรวจผัวมาด่า เขาว่าเป็นครูยังไงไม่สอนลูกเขาว่าตำรวจใช่ไหมเขากำลังจะเลิกกับผัว กำลังจะเสียลูกแต่พอเราปราบ อย่างจริงจังครับ ลูกเขาซึ่งเรียนอยู่ต่างจังหวัดครับ ตอนนั้นเรียนอยู่จังหวัดใหญ่เลยก็ เลิกหายาไม่ได้ ในที่สุดเขาบอกเขาได้ลูกคืน เพราะนั้นยังไงเขาต้องเลือกคนที่ช่วยปราบยาเพราะนั้นมั่นใจนะครับใครที่ทำงานเรื่องปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ท่านจะได้ความ ชอบจาก ประชาชนแต่พวก ยาเสพติดมันไม่ชอบแน่ขนาดรัฐมนตรีมหาดไทยมันยังขู่ครับ มันส่งจดหมาย ไปที่บ้านผมเลยว่าท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้เพราะ มีคนคุ้มกันแต่ระวังลูกหลานของท่านนะไปเรียนหนังสือเนี่ยไม่มีใครคุ้มกันเขาต้องจัดการ ถ้าเรากลัวนะครับ โอ้ยเราก็จะรอมือเพราะกลัวนะครับผมบอกมาเลยพระเจ้ามี ถึงคราวจะตายคนเรามันต้องตายถึงคราวไม่ตายก็ไม่ตายผมยิ่งรุกหนักเข้าไปอีกครับรุกหนักเข้าไปอีกครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านหลายคนผมให้เซ็นใบลาออกครับ เขาถามว่าผมผิดอะไรผมว่าท่านไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ท่านขาดคุณสมบัติของการจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาถามว่าขาดคุณสมบัติยังไง นะ ยังแข็งแรงอยู่ นะครับ ผมว่าขาดท่านขาดคุณสมบัติเพราะท่านตาบอดหูหนวก คุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่มันต้องไม่เป็นคนตาบอด ไม่เป็นกูหูหนวกนะครับเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยผมเขาบอกเขาตาดี ตาดียังไงเขาขายข้างบ้านคุณเนี่ยคนยังไม่เห็น คุณไม่ได้ยินเหรอ รอบๆหมู่บ้านของคุณนี่ คนขายยามีอยู่ผมยังรู้เลยผมเอาชื่อให้เขา เขาก็เลยบอกเขาต่อไปนี่เขาจะไม่นานแล้วแต่งั้นเขายินดีที่จะลาออกมัน มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ผู้ว่าราชการบางท่าน ผมย้ายจากผู้ว่ามาเป็นผู้ตรวจเลยนะครับ นะเพราะว่า เขาบอกว่ายังไงเขาอยู่จังหวัดใหญ่ งาน ทำไม่ไหวแล้วครับเรื่องเสพติดเราบอกดีแล้วผมจะให้งานน้อยๆมาเป็นผู้ตรวจเลยนะฮะ ก็ทุกคนก็เลยต้องทำงานเพราะฉะนั้น ความเข้มข้นของการปราบยาเสพติดเนี่ยมันต้องทำมากกว่าเรื่องอื่นเพราะมันผลประโยชน์เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน มันเสี่ยงได้ที่กลัวมากที่สุดก็คือ การจับกุมแล้วก็ยึดทรัพย์ นักการเมืองท้องถิ่นนายกอบจผมไม่บอกจังหวัดไหนครับ ผมไปจับกุม ยึดทรัพย์ นะฮะคลองเตยนี่เงียบเลยช่วงนั้นน่ะ ร้านค้านี่เงียบเลยบ่นเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเงียบเพราะ ผู้ค้าผู้ขายผู้เสพ ไม่มีครับ นะต้องเอาตำรวจจชดมาเฝ้าเลยคลองเตยตอนนั้นผมจึง หวังว่าสามสิบมกราเนี่ยจะต้องมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ไม่มีใครมาพูดฝาผมก็พูดวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายตามที่อดิศรพูดเพราะ <laughs> พวกเราก็คงรอดูนะครับแล้วก็พวกเราต้องช่วยครับเราต้องช่วยกันอย่างที่ว่าครับ เอ่อเรื่องยาเสพติดทุกฝ่ายต้องช่วยเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาอยากให้เราทำนะอยากให้เราทำทัน ทำทันที และต้องทำอย่างจริงจังทำด้วยหัวใจสิงห์ ไม่ใช่หัวใจธรรมดาครับทำไม่จบครับเรื่องนี้ขอบคุณครับ ครับเมื่อไม่มีสมาชิกท่านใด จะ อภิปรายแล้วก็ถือว่าที่ประชุมนี้รับทราบ รายงานผลการดำเนินการตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติการบริหาร งานของปปส.แล้วนะครับ ก็ถือว่ารับทราบขอบคุณท่านรองเลขาธิการและคณะที่มาชี้แจงครับ